บอนะครัปลอดภัยอับขีภัยนะครับประจันปีงบประมาณพศ2020ทางเอกสารนายยศยองธนาคารเจ้าพานัตัญญามูลนัมท่านพื้นที่แม่ฟอนนะคะหน่วยงานครับที่เข้าร่วมอยู่ในวันนี้ครับประกอบด้วยเทศบาลเมืองตะปาครับโดยท่านนายกแล้วก็บริษัทบุญถาวรบริษัทโตโยต้าพาริเลียนนะครับ ซีพีเอ็กต้าครับประชาชนสาขาโมระยองบริษัทสุเทพมอเตอร์เซลล์หนึ่งเก้าเก้าสามจำกัดซีเจซูเปอร์มาร์เก <ป HHH. S 1> ็ตจำกัดบริษัทสยามโคเวอร์เท้าจำกัดประาชนสาขาระยองโรงงานตั้งหัวนำเสียงตั้งนำเสียงหลอดหลอดดอกยางรายละเองของการขอความอนุเคราะห์อาจจะส่งผ่านลายของงานโครงการหรือไปส่งที่เทศบาลตะบลทรรมานะคะสำนักปลัดของเรานะสังคู่เดึยนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเนี่ยให้านก้องเก็บภาพเป็นช็อตๆก่อนนะคะนับมาเป็นอย่างดีและทุกๆปีนะคะในเรื่องของการป้องกันอาคีภัยค่ะและอีกหนึ่งภาพน,นะคะเป็นภาพปิดเงาค่ะงนันองกล้องนะคะอีกภาพหนึ่งขอเป็นปิดโมยอยู่นะคะครับให้เรานะครับเราสาย เอามือที่ถนัดไว้ข้างบนมือไว้ถนัดไว้ล่างกระเดิยบไปเดือดขึ้นไปแล้วปิดอย่างนี้นะครับขอตัวแทนฝั่งนี้หนึ่งคนฝั่งนี้หนึ่งคนครับนะอ่ะอุะดทีเดียวนะอย่าไปใหญ่เลยครับเอาเอามือขึ้นไปอ่าโอเคนะครับนอกจากอเอานิ้วอุดแล้วมีวิธีอะไรอีกเอาใกล้ๆสบายข้ามือไม่อยู่อ้าโอเคเด็กๆต้องสั้นไกลอ่าขอบอกนะครับ าเราเปิดแค่กี่รอบนะครับถ้าไม่มีตัวลดแรงดันเปิดหนึ่งรอบก็แะแรงเท่าแบบเมื่อกี้ถ้าเปิดสองรอบมันจะแรงขึ้นอีกครับแต่เราควรเปิดประมาณถ้าเปิดชึ่รอบดูดับไหมแค่ชึ่งรอบแค่กดกดวาลแค่กดวาลมันก็ดับแล้วครับชึรอบึ่งรอบถ้าสมมติว่าถ่าแก๊ ไฟอย่างนี้เราวิธีดับได้ยังไงครับครับครับยา นีไเใช้ที่เหือากครทีนาไเเอาือเอาทัมืออหมื่อยอตามองนะครับทุกครั้งที่เข้าดับไปนะครับให้ตามองนะครับไม่ไม่คว่ำมือนะครับให้หงายมือเอามามาใหม่มาใหม่มาใหม่ ไม่จนเป็นไม่เข้าไปใกล้ไมเข้าใกล้ขนาดนี้ยนเข้าไใกล้ได้ถ้ามันหนักไม่ไหววางตบกุ้นแนี้ก็ได้แล้วยิงไม่พอประมาณชั้นื่นดับแล้วครับได้ไหมได้เนาะอ่ะ Okay. <laughs>